ารจะอร่อยนะ กินกับเมียจะอร่อยมากเออ แล้วล่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
มื้อเช้า นี่ผัก แจ่วบองแม่มาลา
มาค่ะ มาทาน ทาน ปลาร้าแจ่วบองจ้ะ มื้อเที่ยง
อ้าว
เที่ยง
เรื่องเหรอ
นี่มันเที่ยงแล้ว นี่ค่ะโอ้โหแบบนัวๆเลยเนี่ย
อืม
อ่ะคุณพ่อ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ
อื้อหือหอม
ต้องมีต้องมีปลาร้าแจ่วบองนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะปลาร้าแจ่วบองอันนี้ อืมหอมนัว กินกับผัก อันนี้นะคะผักสดถั่วพูแตง มะระค่ะอันนี้มะระจะขมหน่อย กินข้าวกันนะคะ มื้อนี้ก็มีไข่ตุ๋นแล้วก็ชะอมชุบไข่ นี่ค่ะ หมูหมูหมูยอเมญ่า
อืม
เฮ้ยไม่ใช่หมูยอ
อ้าว อันนี้ไม่ไม่ได้แปลกตา
อืม หมู
เนี่ย
หมูฝอย
หมูฝอย
อืมอร่อยจริงๆปลาร้านี่นัวมาก
เนี่ย หมูฝอยคุณเมญ่าเขา อันนี้กล่องสองร้อยอร่อยมากเลยกรอบ
กินกับข้าวต้มไม่ได้นะคะข้าวต้ม
แล้วก็อะไรเปล่า ที่ไม่ลืมคือ อิ่มปั๊บจับยวน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้กินตอนตอนเย็นๆต้มกิน
อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์กับน้ำพริก นี่นะคะชะอมชุบไข่นะคะกินกับปลาแจ่วบองอร่อยมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ กินกับปลาร้าจะอร่อยมาก
เนาะ
อาหารจะอร่อยนะ กินกับเมียจะอร่อยมากเออ แล้วล่ะ
อันนี้ก็พูดถูก อืมอร่อยจริงๆค่ะ ชะอม ที่สวนก็มีป่ะคุณพ่อ
อืม
ชะอม เอามาต้มต้มเนาะ ทำเป็นน้ำพริกหรือว่าจะเอามาผัด แต่จริงๆวันนี้คุณพ่อมีน้ำพริกก็น่าจะทำไอ้นี่ อะไรเนาะมะเขือยาว
ไปไหนไปไหนแล้วเนี่ยพ่อ ไปไหน
ไปนครนายก
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.